สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่น่าฮักสุผู้สุคนเนาะ ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศทั่วโลกพี่น้อง พ้อกับเขยหล่าคือเก่า ตอนนี้ก็ยามค่ำๆ เฮาก็ขนกล้าลงมาแช่เนาะ หลังจากที่เขาเจ้าหลกแต่ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังหลกอยู่ เฮาก็ลงมาขน ไถนาเฮาก็แล้วพี่น้องเอ้ย ไถกับบ่าวดาวบ้านนา แล้วก็น้องดำ ไถไว้ 8 ไฮ่ มื้ออื่นย่านบ่มีคนมา สมมุติว่าบ่มีคนมาดำ สิได้ดำแต่ตัวเองมันสิแข็งพี่น้อง มื้ออื่นย่านว่าเนาะ คนรับจ้างเขาเจ้าติดงานหลายหม่อง ย่านเขาบ่มา เฮาก็เลยต้องไถไว้หน่อย ไถไว้หลาย เดี๋ยวคนบ่มาได้ดำเอง นามันจะแข็ง ทีมงานขนกล้าเฮา เด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยทางฝั่งลาว หลายคนเว้าบ่ครบเนาะ นำทีมหัวหน้าพาทางโดยน้องดำคือเก่า มีน้องดำ น้องมินนี่ น้องนิ่ม น้องอึ่ง แล้วก็น้องการ น้องแคน แล้วก็อีกผู้หนึ่งนะ เด็กน้อย จักชื่อแนวใด เฮาบ่จัก เดี๋ยวลงมาเฮาสิถาม มีน้องนิ่มพร้อม เดี๋ยวลงมาเขยหล่าสิถามให้ ว่าชื่อแนวใดนะผู้หนึ่งนะ โอ้ย มีแต่คนเก่งๆ พี่น้อง เด็กน้อยผู้หญิงนะก็เก่งขนาดใด คนน่ะเรียกรอ ชื่อแนวใดร้อยผู้หญิงอะ
จักแล้ว ข้อยสิฮู้บ่
เอ้า เล่นนำกันมื้อๆ บ่ได้ถามชื่อ
บ่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ไอ้อึ่ง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ทีมงานขนกล้าเฮา
สิได้อาบน้ำไหมนี่
อ้าย บ่อาบมันสิได้นอนบ่ เลียกๆ อ้ายสิชน นี่ทีมงานเฮา
โคตรเมื่อย
สบายดีป้าลุงดำ
ครับ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ชื่อแนวใดอะนะ
จักแหละ
บ่ เจ้าชื่อแนวใด ฮะ
เดี๋ยวไปเอาอีกคนรถนะ
อ้าว บอกมาแล้วแม เจ้าชื่อแนวใดเจ้านะ
บ่ออก
เก่งเด้อพี่น้อง
คนกล้า เดี๋ยวสิเอาลงมาคนเดียว
เออ ขน ขน เดี๋ยวข่อยสิลงไปอัน จิกฮากมัน ซุมเจ้าเป็นคนขนลง โอ้ ไอ้ดำมาจอดให้ก็มาจอดให้แดด ยัดลงน้ำยัดลงน้ำให้มันท่วม เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเด็กน้อยเดี๋ยวจังหน่อยสิไปขนพี่น้อง เก่งเด้อมีแต่คนเก่งๆ ตอนนี้ยังเห็นแต่ไอ้อึง กับเอ้ยมินนี่แล้วก็อย่าไปเตะลูก แล้วก็อีกอันนี้จักเพิ่นชื่อแนวใด เฮาถามเพิ่นก็บ่บอก ลูกเขาเจ้าผู้มาโลกาเลยพี่น้อง ไอ้ดำก็ยังขึ้นไปเอากามาอีกอยู่ เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยพากันช่อยกัน เอาลงดีๆลูกหากมันนะมันสิ มันฟูเดี๋ยวกาสิตายระวังมือระวังมือเด้อระวังลมเด้อ แล้วค่อยลงไปเฮ็ดใหม่พี่น้อง ทีมงานขยันพี่น้องเอ้ย ทีมงานเด็กน้อย เก่งเด้อ มีแต่ผู้เก่งๆ ไปไหม ไอ้นิ่มต้องเมื่อแล้วแม่เอิ้นเมื่อเลย คน ไอ้อึง คนตอบ ไอ้อึงเจ้าชื่อได้เจ้าน่ะ บ่ ใช้ไอ้ดำผู้ขึ้นไปเอาก้าคือมันยังลงมาอยู่
เอาเต็ม น้ำมันเกินแล้วนะ
เล่าได้ ลงไปลงไปข่อยสิลงไปจิกลง ลงให้หมดยังเหลือ4-5ไห้ยังเหลือ4-5มัด มาอีกแล้วพี่น้อง ลงมาอีกแล้วเป็นสุดเป็นสุดลงมา ลงมาลงมาลงมา หมดแล้วดำ คือตัดสันได้สองสมัดนะ
จักแล้ว
มา
เอาลงไปเลยเป็นยัง
เอาลง เอาลงแล้วแหละ
มาสิเอาลง แล่นลงเป็นยังนี่ แล่นลงพอดีมันไปเห็ดกะมุน เดี๋ยวลงได้บ่วะ
แช่มันดีเด้อ
ไปลง ถอดเกิบ ดำบ่ต้องลงมาดอก เฮ็ดเองก็ได้ บ้านสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดคนเดียว มันก็แล้วไวเลย
<laughs>
ไอ้ดำ
พูด อย่าโยนมันสิมุน อย่าโยนอย่าโยน
อย่าโยนอย่าโยน ไว้ตุ่มตัวน่ะ เอ้าสิว่างไว้นี่ก็ได้ บอกอย่าโยนจะบอกให้โยน
<laughs> พี่ก็อยากว่าอยู่ ซ้ำบอกว่าโยนโยนเนาะ เก่งอะไรพี่น้องมีแต่คนเก่งๆเลย โอ้สุดยอด เมื่อแล้วมีแต่คนเก่งๆเลย บ่พอนาทีเนาะ เก่งจักร้อยก้านี่ดำ บ่ฮู้บ่ มัดละ3 บาทพี่น้อง มัดละ3 บาทเนาะจ้างนี่
เมื่อแล้วแม่นี่
ไปเอาคืนรถนะ
เสียขึ้น
อ้าวเอาคืนบ่ได้ หมอการ น้องการเอาคืนบ่ได้ อ้าวไอ้ดำกับพ่อไอ้ดำ โฮเทโฮเทไป น้องพากันล่มเด้อ คันลงละแควหักเลยได้อฮะบ่ฮู้ว่าได้เท่าใดพี่น้องเอ้ย ประมาณ 200 300น่าสิได้อยู่ประมาณ300เนาะ ตกเด้อตกเด้อ ตกละแควหักเลยได้อฮะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ก้านั้นยังมีอีกบ่ เออก็มา ว่าเลยว่าเมิดเจ้านี่ ไปพี่น้องขึ้นไปขนกะ
นี่อย่าเฮ็ด อย่าไปพ่อ
<laughs> สองรถพี่น้อง
ให้เฮ็ด
บางคนมันเห็นเนาะ ไอ้นี่มันบ่ได้ธรรมดาเด้ ไปหาควายนะเฮาจนหายกลางคืน เกือบบ่ได้มา
อยากมาเนาะ
อยากมานอนนำ
เบิดอยู่แล้วนี่
เมิดบ่เฮ้ย
จัดไปมั่วก็ได้ เจ้าเลยถามบ่
ถามยัง
คนหมอคนงาน
ถามสติงนะ เออเวลายังถามนางสลา เอาอยู่แล้วผู้ผ้าห้องตึมๆเลย
คนละคัน มามา
ไป
แล้วแล้วลูกพี่
นินบ่ผู้น้อยๆนะ น้องเบาอึ่งน้องเบานิ่มพี่น้องเอ้ยชื่อนินขนมถือไว้ให้น้องมึงเนี่ย แพงน้องเด้อ ยังเหลือสองคนพี่น้องยังเหลือไอ้ดำกับไอ้นิ่ม กายนับ
ไปเบิดเลย
เมื่อหมดแล้ว
บ่มีกับเมื่ออาบน้ำ
แม่น ยังเหลือสองคนสองคนเก่งกว่าหมู่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
น้องดำกับน้องนิ่ม
คนกาซอยปะลุงเอ้ย แม่ปะลุง
บ่แต่ว่าอยู่เทิงนะเพิ่นเด็กเด็กอัน เขาก็ขนซอยเฮาอยู่แต่เขาบ่ได้ลงมานำเขาถ่าคนอยู่กับ ตะกร้าแล้วก็เมื่อนำ ค่ำเลยเนาะสิ6 โมงเลยพี่น้อง นี่กาเฮา
จะหน่อยกับเมื่อแล้วนี่
แม่นแช่ตัวนี้ก็เมื่อ
มาบอกคนหมอคนงานก่อน บ่ทันเดี๋ยวเจ้า
ได้อยู่ประมาณ
คันบ่ได้
กะว่า400น่าสิได้อยู่พี่น้อง400มัด
ประมาณ500
กล้านี้ ฮอดบ่เฮ้ย
เพราะว่าอันนั้นก็ได้90เลยกะอันนั้นก็ แม่เอิ้นก็ได้100แม่เฮาก็จักได้เท่าไหร่ลืมเลย
น่าสิได้ประมาณ500น้องดำว่าแต่เคยลาเบิ่งเลยว่า บ่น่าสิฮอด500แต่น้องดำเพิ่นว่า500ก็500นำเพิ่น เพิ่นเป็นผู้จัดการใหญ่เด้
อย่าทิ่มอย่าทิ่มมันสิตาย อย่าทิ่มวางลงนะ
จุมเจ้านี่ย่างเมื่อบ่ส่องไอ้น้องนี่
อย่างนี้ มันบ่ได้ไกลไกล
นอนหน้าบ่หรือนอนเฮือน
นะครับ
ห้องเฮือนกับหน้าก็ติดกันเนาะ
ใกล้ๆกัน ฮอด
จิกลงดีๆเด้อลูกพี่
ประมาณกิโลปลายเนี่ย
ย่างแต่นี้ไปบ้านน้องดำกับประมาณกิโลพี่น้องเอ้ย ฮอดอยู่ดอกโล
ฮอดนั่นแหละแต่นี่แต่บ้านเฮามองบ้านฮอดกันมันต้องแดกมันสองเลย
บ่
2 กิโลเลย
บ่แม่นสิใกล้ปานใดเด้เนาะ ผู้ปุ๊บปับปุ๊บปับอุ้ยเก่งอีหลี ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง
โอ้
คนโลกาเขาเจ้าก็เมื่อแล้วเนาะคนมารับจ้างโลกาก็เพราะว่าสิฮอด6 โมงสิฮอด18 นาฬิกาเลย
อย่าทิ่มลง มันบ่น้ำบ่ท่วม
โตสิเมือหรือบ่ หรือโตสิขึ้นเถียงก่อนนี่
ขึ้นเถียงก่อน ขึ้นไปถาม
เออ ขึ้นไปถามก่อน
คันแนวสิได้
คันแนวสิได้คนงานบ่ ได้ติเฮ้ย
หมดแล้ว
เออ หมด เก่ง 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 โอ้ ขยันอีหลี พี้ กล้าเฮาพี่น้องเอ้ย หลายเติบ หลายเติบ
หลายอยู่แล้ว
สิเข็นรถขึ้นก่อนพี่น้อง ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี